สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เมื่อวานนะ ไม่ได้แบบรายงานนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์หนึ่งวันนะครับ ห่างหายนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของสงกรานต์นะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์แล้วนะครับ ผมคิดว่าทุกคนโอ้โห น่าจะไปเล่นน้ำจัดหนักจัดเต็มกันเต็มที่นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่ามีข่าวของสโมสรนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ โอ้โห ต้องบอกว่า มันแอบแบบ มันต้องมารายงานจริงอะนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ต้องเอามาคุยกันจริงๆว่ะนะ ซึ่งใครที่ไปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตข่าวก็ได้นะครับ หรือใครที่ไม่ได้ไปเล่นน้ำก็มาดูข่าวนี้ได้เลยทันทีนะครับอ่ะข่าววันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีของอาดากือแลนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเขาไม่พึงพอใจในตำแหน่งของทีมนะครับ ที่ไม่ได้เล่นสักทีนะ พร้อมอยู่ตลอดแต่ก็ไม่เคยได้ลงเล่นนะครับ แต่นะครับ มี สื่อออกมารายงานแล้วนะครับ ว่าเขาไม่ได้คิดอยากที่จะออกจากมาดริดนะอ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีหลายสื่อออกมาว่าเขาขอย้ายทีมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับ แล้วก็มีข่าวของซีนาดินซีดานด้วยนะครับพ่อดานของเราเนี่ยตอนนี้นะครับ คือต้องแสดงความยินดีกับเลเวอร์คูเซ่นก่อนที่ได้แชมป์นะครับ แต่ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเดี๋ยวโทมัสทูเคิลนะครับก็จะออกจากทีม แล้วเขาบอกว่าสนใจซีดาน มาเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ และปิดท้ายด้วยข่าวของทางกุนซือชุดกาสติยาตอนนี้ ต้องบอกว่าเข้มข้นมากนะครับผม ของราอูลกอนซาเลสกับอาบาโลอาเบลัวนะครับเข้มข้นยังไงเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับ ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก่อน อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สองคลิปที่ผ่านมา โอ้โห คนดูแปดเก้าร้อย เก้าร้อยอะไรประมาณนี้เข้าใจได้นะครับ ช่วงนี้มันช่วงสงกรานต์นะเนาะคนอาจจะไม่ค่อยมาดูเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ เกินหนึ่งร้อยไลค์ก็สุดยอดแล้วนะครับ อ่ะ โอเค มาเยินเยอะยาวนานแล้วนะครับ ไปอันนี้กันก่อนนะครับ ผมแสดงความยินดีกับทางชาบีอาลอนโซนะครับ พาทางเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์เรียบร้อยนะครับ เป็นสมัยแรกโหเขาบอกว่าเป็น แห่งประวัติศาสตร์เลยนะ แชมป์สมัยแรกของชาบีลอนโซกับทีมเอ่อเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมแล้วเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เอาจริงเข้าใกล้แชมป์มากสุดก็คือจบอันดับสองแต่ผมจะไม่ได้แล้วนะปีไหนนะครับนานมากนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแชมป์แรกนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับซึ่งไอ้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ชนะนะครับเหมือนเวเดอร์เบรเมนนี่แหละนะครับห้าประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหแล้วก็ถลิงแชมป์ในสนามเลยนะครับ ชูถ้วยชูถาดนั่นแหละอย่างที่เห็นนะอ่ะยินดีด้วยกับชาบีลอนโซเดี๋ยวอีกสองปีเราจะรอนะ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ มาเริ่มกันที่อาด้ากือแลกันก่อนนะครับอ่ะข่าวตรงนี้ผมขอย้อนไปนิดนึงนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอาเกมล่าสุดเลยกับมาโยก้าเนี่ย คาดการณ์ว่าอาด้ากือแลจะได้ลงเป็นตัวจริงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงนะครับแล้วเขาบอกว่ากือแลไม่พอใจละ จะให้เอเย่นไปคุยกับมาดริดนะครับเพื่อขอย้ายออกนะครับแบบยืมตัวก็ได้หรือว่าแบบขายขาดก็ได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้สิต้องบอกว่าเมื่อวานแล้ว <laughs> เมื่อวานแล้วนะครับทางโรมาโน่นะครับฟาบิซิโอโรมาโน่นี่แหละนะครับออกมารายงานบอกว่าเป็นที่เข้าใจว่าอาด้ากือแลเนี่ยแล้วก็เอเย่นของเขานะครับไม่ได้ต้องการออกจากเรอัลมาดริดเลยนะหรือปล่อยยืมตัวอะไรก็ตามนะครับและไม่มีการเรียกร้องใดๆนะครับในช่วงของฤดูกาลนี้นะ โดยกือแลเนี่ยโฟกัสไปที่จนจบนะสุดท้ายของซีซั่นนี่แหละนะครับอย่างเต็มที่แล้วก็จะไปโฟกัสต่อที่บอลยูโรกับทีมชาติตุรกีนะครับและซึ่งถ้าหากมีการหารือนะครับหรือว่า อืมอาจจะพูดคุยจริงนะครับอาจจะเกิดขึ้นหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับซึ่งณตรงนี้เขาบอกว่า อันดับแรกโฟกัสกับเรอัลมาดริดสองถ้าจบซีซั่นไปโฟกัสกับทีมชาติตุรกีซึ่งไม่มีความคิดเลยนะครับที่จะออกจากมาดริด ยืมตัวหรือว่าปล่อยขายก็ตามนะอย่างที่โรมาโน่รายงานผมว่าน่าเชื่อถือที่สุดแล้วเพราะว่าอะไร ข่าวก่อนหน้านี้ มันเป็นสื่อแบบ สื่อ tier สอง tier สามอะที่เขาออกมารายงานนะครับว่าคือแลไม่พึงพอใจอะสุดท้ายโรมาโน่ก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะเขาอยากจะสู้ไปกับทีมแต่เอาจริงนะ ผมก็ผมเข้าใจเขานะแต่ว่าลองคิดดูนะโอ้โหตำแหน่งตอนนี้แม่งทับกันเยอะมาก เดี๋ยวประธานเป้มาอีก <laughs> อ่ะถ้าแกจะสู้กับทีมต่อไปเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าอันเช่จะใช้ยังไงบ้างนะครับ มีอีกหนึ่งคนนะครับผมพี่มดนะครับอันนี้ก็เป็นของโรมาโน่เหมือนกันแต่ใน part ของพี่มดเนี่ยโรมาโน่ไป พูดใน YouTube นะฮะในช่อง YouTube ของเขาไม่ได้เอาโพสต์ลง ไอ จี นะครับผมไอ้ไม่ได้เอาโพสต์ลง X หรือ Twitter นะ อ่ะ โรมาโน่บอกว่านะครับลูก้าโมดริชเนี่ยบอกว่า เขาคิดนะครับเขาคิดว่า รับประกันเลยนะว่าลูก้าโมดริชเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยนะว่าจะออกหรือจะอยู่นะเขาจะใช้เวลาในเดือนพฤษภาคมนะฮะหรือเดือนมิถุนายนเนี่ยในการตัดสินใจอีกครั้งเกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับโมดริชต้องการช่วยเหลือเรอัลมาดริดไปจนจบฤดูกาลเพื่อคว้าแชมป์ลาลิก้านะครับจากนั้นทั้งตัวนักเตะและสโมสรจะตัดสินใจร่วมกันอีกครั้งถึงความต้องการของโมดริช แบบนี้เข้าใจได้ว่านะครับ เอาความต้องการของพี่มดเป็นอันดับแรกก่อนนะครับเห็นไหมเห็นท่านี้ไหมอันนี้คือเกมล่าสุดเกมล่าสุดแม่งสถิติดีมากนะครับลงเล่นไปแปดสิบห้านาทีสัมผัสบอลไปหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งผ่านบอลแปดสิบห้าครั้งนะครับแล้วก็ Chance Create นะครับผมก็สร้างโอกาสทำประตูสามครั้งนะครับแล้วก็มี Big Chance Create หนึ่งครั้งนะครับมี Dribbling ด้วยมีเลี้ยงบอลนะครับผ่านสี่ครั้งแล้วก็มีดวลหนึ่งต่อหนึ่งผ่านห้าครั้งโอ้โห สามสิบแปดย่างสามสิบเก้า ก็หลายคนน่ะตอนนี้เถียงกันมากนะว่าเดี๋ยวแมตช์กับซิตี้เนี่ยเอ๊เปลี่ยนเอาพี่มดลงก่อนได้ไหม อ่าก่อนพี่โทนี่หรือว่าเอาพี่มดลงคู่พี่โทนี่เลย อันนี้ผมไม่ ไม่รู้ใจอันเช่เหมือนกันนะว่าเขาจะเลือกใช้ใครแต่ความรู้สึกอะผมว่าอันเช่น่าจะเลือกใช้โทนี่โครสมากกว่า นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับแต่ ลงมาเมื่อไหร่นะทำผลงานดีมากเลยพี่มดไอเกมล่าสุด ไอ ที่เราเสมอ สามสาม ใน ยู ซี แอล ก็แกนั่นแหละออกมานะครับแล้วก็มาส่งให้วินิซิอุสเปิดให้กับบาเบเด้ยิงเออก็เป็นแกที่สร้าง Impact ให้กับทีม นะเดี๋ยวเรามารอดูใจของอันเช่กันนะครับว่าเขาจะเลือกใครนะครับ มาแล้วไปดูข่าวของพ่อดานกันหน่อยนะครับซินดินซีดานนะ ก็หลังจากที่โทมัสทูเคิลประกาศออกจากทีมนะครับหลังจากจบซีซั่นซึ่งตอนนี้ล่าสุดอย่างที่ดีใจไปกับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อกี้นะครับการันตีแล้วก็คือจบนะครับ บาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะจบอันดับสองนะครับถึงเลเวอร์จะแพ้ต่อเนื่องยาว <laughs> แบบจนจบซีซั่นนะก็ไม่ทันนะครับก็ไม่สามารถแซงได้ละนะเพราะคะแนนห่างกันเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นการรายงานของผู้สื่อข่าวโคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสนะครับบก.ของมาก้านะฮะเขาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้ติดต่อไปยังเอเย่นของซีเนดินซีดานนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อแสดงความสนใจในตัวเขาและต้องการให้เขาเนี่ยมาเป็นผู้จัดการทีมต่อจากโทมัสทูเคิลนะครับ โดยซีดานเนี่ยเป็นหนึ่งในกุนซือที่บาเยิร์นนะครับให้ความสนใจเป็นพิเศษนะด้วยประสบการณ์และการประสบความสำเร็จนะที่ผ่านมาของเขาเนี่ยแหละนะ แต่ปัญหาในตอนนี้คือซีดานเนี่ยยังโฟกัสไปที่อยากจะคุมทีมชาตินะฝรั่งเศสต่อจากดิดิเย่เดชองในอนาคตนะครับรวมไปถึง ถ้าพูดถึงในระดับสโมสรเนี่ยก็ไม่สามารถพูดภาษาเยอรมันได้แล้วเกี่ยวอะไรก็ซีดานครั้งหนึ่งเคยบอกว่าถ้าไม่เคยไปเล่นให้ทีมไหนเมื่อก่อนนะครับในอดีตที่ผ่านมาและก็พูดภาษาของชาตินั้นของสโมสรนั้นไม่ได้ก็จะไม่ไปคุม นะครับ มาดูกันว่าพ่อดานจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า ผมว่าไอ้เรื่องภาษาเป็นปัญหาอันนี้ก็จริงนะแต่ แต่ความรู้สึกผมว่าแบบถ้าสมมุติ เราไม่รู้ภาษาจริงมันก็มีล่ามนะ อืม มันอยู่ที่ว่าไบเยิร์นมิวนิกจริงจังกับซีดานเท่าไหร่เอ่อมากแค่ไหนนะครับแล้วจะไปเปลี่ยนใจของซีดานได้หรือเปล่าแต่ผมว่ายากหลายทีมลองแล้วนะครับไม่ได้ แต่ถ้ามาดริดติดต่อไปอันนี้ไม่แน่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้คงไม่บรรจบกันอีกรอบหนึ่งแล้วผมว่านะน่าจะเป็นชาบีอลอนโซในอนาคตไปเลยนะครับ และปิดท้ายด้วยตำแหน่งกุนซือของชุดกาสติยากันหน่อยนะ เป็นการรายงานของคอเก้ปิคอนนะครับผมจากรีเลโบนี่แหละนะครับเขาบอกว่าอัลบาโร อาเบลัวนะครับต้องการก้าวหน้าในเรอัลมาดริดและเป็นโค้ชของเรอัลมาดริดกาสติยาคนต่อไปนะครับ แต่เขาจะอยู่กับชุดจูเบนิลเอนะครับในฤดูกาลหน้าเนื่องจากราอูลกอนซาเลสเนี่ย ก็ต้องบอกว่าประกาศออกมาแล้วนะฮะว่าจะไม่ออกจาก เรอัลมาดริดกาสติยาในเร็วๆนี้และจะอยู่ในฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับตามรายงานระบุว่าอาเบลัวเนี่ยมีความกระหายนะในการคุมชุดกาสติยาเป็นอย่างมากนะครับแต่เขาเนี่ย จะ เขาเขาเรียกว่าไงจะรอให้ถึงที่สุดนะครับสถานการณ์เพราะว่าอะไรจะดูว่าราอูลเนี่ยอนาคตเอ๊ะไม่แน่ราอูลอาจจะแบบอยากก้าวหน้าในอาชีพนะอยากไปคุมมาดริดชุดใหญ่หรือเปล่าหรือถ้าเป็นไปไม่ได้อยากไปคุมทีมอื่นที่เป็นชุดใหญ่หรือเปล่าถ้าถึงตอนนั้นอาเบลัวพร้อมเสมอนะครับที่จะขึ้นไปคุมชุดกาสติยานะครับ เขาต้องการขึ้นไปคุมเขาคิดว่าเขาพร้อมแล้วอาเบลัวณเวลานี้แต่ ก็เพื่อนกันนะ นะแล้วก็รู้ว่าราอูลเนี่ยเขาก็คุมทีมชุดกาสติยาตอนนี้ก็สุดยอดอยู่แล้วนะไม่อยากไปเปลี่ยนอะไรนะครับไม่อยากไปงอแงหรือว่าอะไรก็ให้ราอูลคุมไปก่อนจนราอูลบอกว่าผมผมจะไปอยู่ที่อื่นละนะจะไปคุมที่อื่นก่อนหรือ สมมติช่วงปีนั้นที่เราไปคุยกับชาเบียลอนโซไม่ลงตัวอาจจะดึงราอูลกอนซาเลสขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็เอาอัลบาโร อาเบลัวเนี่ยขึ้นมาคุมชุดกาสติยาก็เกิดขึ้นได้ นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแต่ตอนที่ผมรู้สึกว่าในตำแหน่งโค้ชชุดเยาวชนจนมาถึงชุดกาสติยาของเราเนี่ย มันดูแข็งแกร่งยังไงก็ไม่รู้มันดูแบบว่าทุกคนมีความมั่นใจและความกระหายมาก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับอย่างที่บอกวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับไปเล่นน้ำอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะแล้วก็ถ้านะครับถ้าว่างก็มาอัปเดตข่าวของสโมสรกันนะครับและอีกสองวันเดี๋ยวเราก็จะเตะกับซิตี้อีกแล้วนะครับเป็นเยือนซิตี้นะโอ้โหแมตช์นี้สุดยอดนะเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะครับสวัสดีครับ